อาจารย์แรกเลยที่สักให้ผมชื่ออาจารย์ฮะ เคยได้ยินชื่อไหมอาจารย์ฮะ
อ๋ออาจารย์ฮะ
วัดจิรันรุจีวัดน้อยเนี่ย
วัดฮิรันรูจี
วัดน้อยวงเวียนใหญ่
ครับ ครับครับครับ
นั่นอาจารย์ฮะ นั่นแรกสักอาจารย์ฮะก่อนแล้วก็ไปสักอาจารย์ลือ
ครับ
เนี่ยอาจารย์ฮะนี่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 อาจารย์ฮะ
นี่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 
นี่นี่อาจารย์ฮะ
อาจารย์ฮะ
นี่อาจารย์ฮะ
ครับผมอันนี้เป็นสักเป็น
เขาเรียกภิกษุณีบางคนเขาเรียกอีเป๋อแกบอกเฮ้ยของฉันไม่ใช่อีเป๋อนะนี่เขาเรียกภิกษุณี
ภิกษุณี
ครับนี่นี่เขาเรียกภิกษุณีนี่นี่นี่ของอาจารย์ฮะ นี่และของอาจารย์ลือกันหนุมานตัวนี้
นี่ครับ
นี่นี่หนุมานอาจารย์ลือ
หน้าอกเลย
นี่เสืออาจารย์ลือ นี่
โอ้โห
<laughs> นี่สมัยนั้นน่ะ
ครับครับ
แล้วก็มาเถปุ๊บก็อาจารย์ทองนี่ที่จิ้มเต็มตัวเนี่ย
ครับผม แล้วลายที่เต็มตัวนี่
อาจารย์ทองทั้งนั้น
โอ้โหอ๋อ
นี่
ครับอาจารย์ฮะนี่ แค่ตรงนี้
แค่ตรงนั้น โอ้โห
อาจารย์ลือตรงนี้กับตรงนี้ ที่เหลือเต็มตัวคืออาจารย์ทอง
อาจารย์ทองของพ่อเที่ยงอยู่นี่แล้วของพ่อหวินอยู่ข้างหลังนี่
ครับ โอ้
แล้วของอาจารย์ชุนอยู่ข้างหลังมั่งแล้วก็มีของพ่อเปิ่น
ครับ
ผมน่าจะมือพ่อเปิ่นนะ
พ่อเปิ่นก็สักเหมือนกันสักให้พ่อเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็ตอนที่ผมเอาฤาษีไปให้แกนี่ อ้าว